สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อเอ๋กับน้องทอยก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งการสีข้าวนะครับ ข้าวที่สีนี่ก็บ่แม่นข้าวพ่อเอ๋กับน้องทอยดอกเด้อครับ เป็นข้าวของพี่น้องที่ว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ สำหรับของพ่อเอ๋กับน้องทอยก็บ่มีนาครับ บ่ได้เฮ็ดนาครับ เฮ็ดแต่ไร่อย่างเดียว สำหรับการสีข้าวแบบนี้ในยุคสมัยนี้ก็มีบ่ค่อยหลายแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ายุคสมัยนี้มีรถเกี่ยวนะครับเนาะ รถเกี่ยวนี่เขาจะเกี่ยวออกมาก็สำเร็จออกมาเลย ในมื้อนี้ข้าวที่มากองรวมรวมกันไว้ก็มีประมาณสี่ห้าเจ้านะครับพี่น้อง พอฮอดเวลาสีก็เป็นการเอาแรงกันนะครับ ต่างคนต่างช่วยกันจนว่าหมดนี่แหละครับ ในมื้อสีข้าวพี่น้องก็ต่างคนต่างเตรียมอาหารมาครับ ทั้งเหล้ายาปลาปิ้งพร้อมเลยครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็มีปัญหาติดขัดอยู่หน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่ารถสีข้าวเขานัดไว้ตอนเช้าครับ แต่หากว่ามาก็ตอนเที่ยงแล้ว แถมมาแล้วรถก็มาเสียอีกครับพี่น้อง กว่าจะได้สีก็ลุ้นกันเมื่อยเลยครับพี่น้องครับ แล้วตอนนี้กำลังสีข้าวเป็นเจ้าแรกอยู่ครับ เหลืออีกสี่เจ้ายังบ่ได้สีก็ต้องลุยกันต่อนะครับ สำหรับราคาค่าสีข้าวเขาสิคิดแบบนี้ครับพี่น้อง เขาสิคิดราคาเป็นถุงปุ๋ยครับ ถุงปุ๋ยละไปเลยนะครับ ถ้าเต็มถุงปุ๋ยมัดปากได้ เขาสิคิดราคาถุงปุ๋ยละยี่สิบบาทครับ แต่คันว่าเต็มถุงปุ๋ยแบบมัดปากบ่ได้ เขาสิคิดถุงปุ๋ยละยี่สิบห้าบาทครับพี่น้องครับ ตอนนี้การสีข้าวเจ้าแรกก็กำลังสิแล้วแล้วครับ เดี๋ยวต้องเก็บให้ละเอียดเตรียมให้หมดก่อน พอเก็บหมดสิได้สีเจ้าต่อไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอเก็บภาพบรรยากาศมาฝากส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ